เกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะบนเวทีนะคะ เชิญด้านนั้นเลยค่ะเชิญด้านนั้นเลยนะคะนี่คือผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานนะคะซึ่งวันนี้นะคะไปหลายงานแต่ความน่ารักความสดใสนะคะยังมีให้พี่น้องขออนุญาตเอาโพเดียมตรงนี้ออกได้ไหมคะเลยค่ะบอยเพราะว่าจะบังนะคะเวลาถ่ายภาพขอทีมงานเชิญเอาโพเดียมออกให้ดิฉันหน่อยค่ะ จะได้ถ่ายภาพอย่างสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะขอบพระคุณอย่างสูงไม่ต้องลงนะคะไม่ต้องลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะดิฉันจะนับ5นะคะทุกท่านคะ นับไปพร้อมๆกันค่ะ5 4 3 2 1โอ้โหอลังการงานสร้างเลยค่ะ พิธีโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงนะคะเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจำนวน 50,000 บาทนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะเรามีป้ายนะคะมามอบให้กับท่านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะป้ายของเราพร้อมแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะเรามีกระทงสวยๆนะคะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ถือนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ทั้งนี้นะคะ โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ สุโขทัยก็สุโขทัยเถอะวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงนะคะทำให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์สมชื่อกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงประจักษ์อภัยพักษ์ค่ะว่างานอลังการมากเลยนะคะโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะมอบป้ายนะคะให้กับท่านนายกนะคะ งบประมาณสนับสนุนนะคะแล้วก็ถือกระทงสวยๆถ่ายภาพนะคะนี่คือ